สวัสดีนักเทรดทั่วทุกมุมโลกทุกคนอยู่กับ War Room Trader สนามแข่งที่รวมนักเทรดหัวกะทิไม่จำกัดเพศไม่จำกัดวัยเพียงคุณพกฝีมือเข้ามาเอาชนะผู้แข่งขันก็ลุ้นรับเงินรางวัล ห้าร้อย เหรียญสนับสนุนโดย Connect
สำหรับ Non Farm นะครับไม่ดูอะไรมาทั้งสิ้นเลยนะครับเหรียญมีสองด้านเนี่ยนะครับด้านที่ถูกจะอยู่กับ Newton Hunter แน่นอนครับผม
กระจกล้างได้รถคุณล้างได้วันนี้คุณล้างผมไม่ได้แน่นอน เออ
สู้ๆนะครับผมพยายามที่จะล้มอาจารย์ทุกคนให้ได้ครับ
คุณเอิร์ธครับมีความกังวลมากน้อยแค่ไหนครับ
จริงๆอ่ะมีเข้าออเดอร์ไปแล้วหนึ่งไม้
เขามาไงว่างั้น
มีลางสังหรณ์ใจบางอย่าง พอมีลุ้นอยู่
เดี๋ยวข่าวออกมาเนี่ยเดี๋ยวหลับตาจิ้มเอาเลย
ผมจะรอดูเลยนะฮะและในการแข่งขันครั้งนี้ครับได้รับเกียรติจากพี่มัดนะครับซึ่งเป็นผู้เชี่ยวชาญเกี่ยวกับการวิเคราะห์ตัวเลขทางเศรษฐกิจนะครับ
สถิติหกเดือนเนี่ยนะครับถ้าเปอร์เซ็นต์การว่างงานเนี่ยถ้ายิ่งสูงเนี่ยนะครับแปลว่าคนว่างงานเยอะถ้าเป็นแบบนี้เป๊ะๆมันจะเป็นลักษณะการหนุนดอลลาร์
เหลือเวลาไม่ถึงหนึ่งนาทีนะครับ เรียบร้อยครับโอ้โห